ສະບາຍດີທຸกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jamejira เนาะช่องของข้อยที่จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตของคนลาวอยู่ในออสเตรเลียก็คือตัวข้อยเองสำหรับมื้อนี้ข้อยมาอยู่ที่วัดลาวไอเลดเซาท์ออสเตรเลียสำหรับมื้อนี้ก็จะพากันเฮ็ดอันบุญทอดกฐินสามัคคีนะอยู่วัดลาวสำหรับคนลาวแหละแล้วก็มีคนมาหลายอยู่แต่ว่าก็บ่หลายปานใดเพราะว่าช่วงโควิดเนาะเขาเจ้าก็จำกัดคนแบบซี้นะกับคนบ่หลายปานใดแต่ว่าฮอดยามบุญกฐินบ่ก็มาเฮ็ดก็เลยพากันมาวัดมื้อนี้ คือตอนเช้าก็สิมีการใส่บาตรและตอนนี้ก็มีการกินอาหาร เดี๋ยวข้อยสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อคนไทยมาส่วนหลายก็จะมีการใส่ชุดไทยมาหลาย อันนี้ทำสดๆเฮ็ดขึ้นมาสดๆเลยก็จะเป็น
ไม่มีค่ะ ไม่ถ้าจะให้หนูทอดนะทอดได้ ทอดทีละร้อนจะได้อร่อย อ้าวมาถ่ายเอาเอื้อกินตำบักหุ่ง
สบายดีเอ้ยหอม เอาแต่งตัวงามพออยากถ่าย <laughs> คนลาวอยู่ไสกันยังนุ่งเครื่องลาวงาม
ยังไม่ได้กินอย่างเอาตำบักหุ่งก่อน มามามา
สบายดี
มีบอซ้อนขอช้อนหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นบ่อนบริจาค donation โดยขอบใจ sorry
เอาไหม อาจารย์ Place there, place over there.
แถวนี้ก็จะเป็นบ่อนอัน
Over there, okay?
เฮ็ดกินสดๆนะ อันนี้ครอบครัวสุขสันต์แต่งชุดลาวมาเลยนี่
ค่ะ วันนี้เต็มยศนะคะสวัสดีค่ะ มาทอดกฐินด้วยกันนะคะ
<laughs>
บุญกฐิน บุญกฐินนำกัน
อันนี้สร้างภาพ
ทราบจำเป็นนะเนี่ยจำเป็นนะเนี่ย
โอ้เขาเจ้าอันพระเริ่มอัน
ฮะ
สวดอยากอันใส่บาตรแล้วบ่เฮาหากะมาฮอด
ห้าคนเริ่มประมาณ30 นาทีนี่ติ
ป้าเจ้าบ่หนาวบ่ตุ้ย
หน่อยหนึ่งบ่เป็นหยัง <laughs> ก็เดี๋ยวบ่ล่มสนอกมันล่ม
อืมเฮาก็คิดว่า
เข้าไป
โดย
มาบรรดาเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายจะ เทวาทั้งยักษาและคันธพา ทิทันตาอันตั้งอยู่ในที่ใดๆก็ดีสันติเกในสำนักแห่งท้าวพระมหานา ยังมุนิวารวจานังผู้เป็นนักปราชญ์อาจารย์สลาดสวดพระพุทธิมนต์ขอจงใช้
อันนี้ก็จะเป็นแถวบรรยากาศแถวอันทางหน้าวัดนะพวกแกรอบๆวัดก็จะมีบ่อนจอดอันบ่อนจอดรถแม่นบ่ก็หลายๆเลยแต่ว่า วัดเฉพาะวัดลาวนี่คือวัดบ่ใหญ่ปานใดเป็นวัดแบบวัดธรรมดากลางๆวัดน้อยๆนะเพราะว่าแต่มื้อนี้คนไทยมาหลายใดเพราะว่าบุญทอดกฐินสามัคคีแม่นบ่แล้วคนไทยคนลาวแบบก็มาร่วมกันมาจอยกันเพื่อความสามัคคีจั่งนั้นเขาเจ้าก็สิแห่อ้อมวัดแต่ว่าเพราะว่าปกติบุญกฐินเขาเจ้าจะแห่ไกลแม่นบ่แต่อันนี้เขาเจ้าจะบ่ให้เฮ็ด หยังหลายนะแต่ก็จะแห่อ้อมวัดประมาณ3รอบนี่แหละ เดี๋ยวข้อยสิถ่ายบรรยากาศตอนนั้นให้เบิ่งอีกโอเค
ยอด
หลายบาทอยู่เด้อเนาะ
ค่ะเราก็อ้อมมาตรงนี้เราไปทางไหนอะ
แม่อันนี้มันหยังเขาเอิ้นหยัง
ค่ะกองกฐินนี่แหละ
กองกฐิน
เออกองกฐิน
อ๋อ แล้วแห่แล้วเขาสิแห่นี่บ่
เออเพิ่นก็บัดละเพิ่นก็เอาแต่ละอันแห่อ้อมวัดบ่ได้
อ๋อ
เอาถือแต่ละอันละอัน
บ่ได้เอาเตียงดอกเอาคือกัน
เอาถือของนี่นะแห่
อ๋อโดย
โอ้ sorry
โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ทางในแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นแถวเฮือนครัวทางหลังนี่เฮือนครัวของอันครูบาหรือว่ายาพ่อแหละแล้วอันนี้เข้ามาทางในก็จะเป็นบ่อนสันข้าวอะนะบ่อนสันข้าวของครูบายกตัวอย่างว่าก็จะสิมาเพลมาอัน มาแต่ละมื้ออันแต่ละมื้อหั้นนะก็จะเป็นแบบนี้แหละครูบาก็จะสันข้าวอยู่นี่ โอ้ขนมซันเลยเนาะ
เออเอาแม่
เออบ่เอาอย่าแหละโอ้คือแล้วแท้
ดอกมีสิเอาซุปหน่อไม้
อืม
โอ้ยถ่ายพอแห้งละ
ใช่เจ้าก็ต้องเอาลง
ลงพอแห้งแล้วเด้ เป็นหยังมา อยากน้ำเหรอ
ญาติไผญาติมันนะ
โอ้ยากไปยากมัน
ญาติแล้วตั้งแต่ใช้บ้าน
คันออกประสาทเราต้องเดินหน้าแล้วเขานะ กองหลัง
กองหน้าบ่เป็นกองหน้าหรือกอง
หน้าผมตั้งกองเขาเด้อ นอกสูงๆแล้วภาษาก็บ่เห็นนะ ไป
ยางยางยางบ่
ทางนี้นำนี่
ไปรถไปรถบ่ไปยัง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 ได้คือกัน
ໂອ້ຍ มันลูกผู้ใดนี่ ลูกเป็นยังไงล่ะลูก ใหญ่แล้วบ่ มีหยังอันยูทูบเบอร์บ่นี่ ยูทูบเบอร์ เอาถ่ายเอาน้ำแม่จะได้โดนเห็นกัน
เกิดมาเนี่ยนะ
กระเป๋ามาแล้วก็มาแห่ กระเป๋ามาแล้วก็มาแห่
มันต้องเซิร์งแห่แบบที่ไทยอะ ตีแบบเซิร์งแบบมาฟ้อน
ลำบากนะ แย่เลย แย่เลย
จะมาเว้าคักแต่
มันต้องเซิงแห่แบบที่ไทยอะ ตีแบบเซิงแบบมาฟ้อน
ลำบากนะ แย่เลย แย่เลย
จะมาเว้าคักแต่
มันต้องเซิงแห่แบบที่ไทยอะ ตีแบบเซิงแบบมาฟ้อน
ลำบากนะ แย่เลย แย่เลย
จะมาเว้าคักแต่
มันต้องเซิงแห่แบบที่ไทยอะ ตีแบบเซิงแบบมาฟ้อน
ลำบากนะ แย่เลย แย่เลย
จะมาเว้าคักแต่
บุญกฐินอดิเรกเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ไอซูมเฮ็ดหยัง
โอ้ยซูมนะ
หน้ากันใหญ่หมดเลยติวันนี้
ยังมันแจ้ง
โอเคทุกคนหลังจากแห่แล้วแล้วกันเอากองกฐินนะเข้ามาทางในโบสถ์นี่แม่นบ่เข้ามาทางในนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ยาพ่อครูบาเพิ่นก็สิให้พรรับพรแล้วหลังจากนั้นเราก็เคนแล้วก็หยาดน้ำแล้วก็เป็นอันว่าสิเสร็จสิ้นพิธีจบพิธีสำหรับ
เป็นสิริมงคลที่สุดมื้อนี้ จังซั่นก็ขอให้ตั้งใจขอเชิญมหาบุญเรืองนำพาพิธี
โอเคทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็มีเท่านี้แหละเป็นจั่งใดกันแน่การแห่บุญกฐินสามัคคีของชาวลาวไอร์แลนด์ชาวออสเตรเลียมื้อนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบใจเด้อที่เบิ่งจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
หัวใจ ทุกกรณี ประกันบ่มีซ่อมเอง ใจเอง